ช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครได้รับผลกระทบจากปัญหาหมอกควันฝุ่น PM 2.5 อย่างหนักนะคะ ซึ่งก็ทำให้หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งออกมาแก้ไขปัญหาค่ะ
มากถึง
ล่าสุดนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี
เกือบ 70% นะคะส่วนปีนี้ก็ลดลงอย่างมากประมาณครึ่งหนึ่งนะคะก็คือเหลือการเผาแค่ 30 ถึง 35% นะคะ
ว่าที่ประชุมรับทราบเรื่องนี้แล้ว และได้เน้นย้ำกับทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องเร่งออกมาตรการแก้ไขปัญหานี้อย่างชัดเจน
แล้วทาง กระทรวงทรัพย์เองนะคะก็ ดำเนินการเรื่องนี้ก็มีการทำเกษตรก็มีการติดต่อ
ซึ่งปีที่ผ่านมามีปริมาณฝุ่นจากการเผามากถึง 70% ส่วนปีนี้ลดลงเหลือร้อยละ
พี่น้องประชาชนนะคะให้มีความร่วมมือกันในเรื่องของการ ลด เรื่องของการเผานะคะ
30-35 ทั้งนี้ขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายลดการเผา
ก็ได้มีการสั่งการกมไปค่ะว่าให้
พร้อมกันนี้ยังได้สั่งการในที่ประชุมว่า
เมื่อไม่มีการเผาแล้วจะให้พี่น้องประชาชน
เมื่อลดการเผาแล้วจะให้ประชาชนทำอย่างไรได้บ้าง
ทำอย่างไรได้บ้างนะคะซึ่งต้องท่านไป
จะต้องหามาตรการ
สอน
โดยเฉพาะการควบคุมฝุ่นควันเพื่อช่วยแก้ไขปัญหา
ในการช่วยแก้ปัญหาอันนี้ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการ ควบคุมเรื่องของฝุ่นควันต่างๆนะคะแล้วก็ในเรื่องของกระทรวงคมนาคมก็ดูด้วยว่ารถใหญ่นะคะที่วิ่งเข้ามาใครรถที่มีการปล่อยเรื่องของฝุ่นควันพิษมากเนี่ยก็ต้องให้ทางคมนาคมช่วยกันดูแลเรื่องนี้นะคะกำชับเรื่องนี้ให้อย่างดีค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ดูแลในเรื่องของการกำชับกรมป้องกันแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆนะคะเพื่อให้ดูแลเรื่องนี้ทุกหน่วยอย่างเต็มที่ค่ะก็ทราบดีว่าพี่น้องประชาชนนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ รับในเรื่องของฝุ่นควันเยอะนะคะก็รัฐบาลทำงานทุกๆจุดอย่างเต็มที่นะคะทุกกระทรวงทุกหน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องเราได้เร่งดำเนินการเรื่องนี้จริงๆแล้วมีการเตรียมงานเตรียมการก่อนหน้านี้แล้วนะคะมาล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ยังไงก็ลดลงกว่าปีที่แล้วอย่างมากแน่นอนค่ะ